สวัสดีครับผม TPP นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหมวกสำหรับ Rune Knight นะฮะ จะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะฮะก็คือเป็น Temporal Circle นะฮะ นี่ฮะ ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็หมวกมังกรแดงนะฮะ Red Baby Dragon นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากทางฝั่งซ้ายก่อนนะครับ หมวก Temporal Circle เนี่ย เท่าที่ทราบมาเซิร์ฟ ไอ อาร์ โอ ยังไม่เข้านะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเกาหลีมีแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูหมวกด้านซ้ายกันก่อนนะครับ หมวก Temporal Circlet นะฮะ Max เอช พี บวก สองร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะว่า Rune Knight ต้องการ Max เอช พี นะครับ ในการพ่น skill นะฮะ ต่อ สอง การอัปเกรดนะครับ มีบวก Max เอส พี นะครับ บวก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อระดับ สาม การอัปเกรดนะครับ ก็คือตีบวก สาม เนี่ยก็บวกไปทีละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความแรงนะครับสำหรับ skill พ่นพ่นไฟกับพ่นน้ำนะฮะ Dragon Breath นะฮะ อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการตีบวก สาม อัปเกรดนะฮะ มันจะเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าตีบวก สิบแปด นะครับ และยังมีเพิ่มความเสียหายระยะไกลนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่ ระดับการอัปเกรดนะครับ ยิ่งตีบวกเยอะก็คือยิ่งแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ และยังมีบวก สิบเอ็ด ขึ้นไปนะฮะ ลด delay skill ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด delay นะฮะ ถือว่าดีมากเลยนะฮะ สำหรับหมวกอันนี้นะฮะ ผมว่า Rune Knight ทุกคนนะ ถ้าจับต้องได้ต้องมีนะฮะ หมวกตัวนี้นะครับ ส่วนการ์ดก็เป็นตัวนี้นะฮะ Max เอช พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บวก สิบแปด ก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนออฟ ออฟตรงนี้นี่ผมยังใส่ไม่ครบนะครับ ยังยังเหลือ Expert Archer นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งสีแดงกันบ้างนะครับ หมวก Red Baby Dragon อันดับแรกนะครับ บวก Max เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแรงของ Dragon Breath เนี่ย ถ้าบวกไปถึงบวก แปด นะครับ มันจะ มันจะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกถึงบวก แปด นะครับ บวกความแรงของ Dragon Breath ขึ้นไปอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ฝั่งนี้นะครับ บวกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ฮะ ซึ่งถ้ามองแค่ตรงเนี้ยก็รู้แล้วว่ามันต่างกันนะครับ ทีเนี้ยเซิร์ฟไทยที่กำลังจะเข้าเนี่ย ผมมองว่าฝั่งเนี้ยฮะ น่าน่าจะเข้าก่อนนะครับ หมวก Red Baby นะก็น่าจะเข้าก่อนนะครับ เป็นหมวกที่ Rune Knight จะต้องมีแน่นอนนะครับ หมวกตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าเอาให้สุดนี่ผมว่าต้องหมวกนี้นะฮะ สุดแน่นอนนะครับ ความแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง damage ให้ดูนะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหนนะฮะ ในวันนี้นะครับ เฉพาะหมวกเท่านั้นนะฮะ วันนี้ ใส่การ์ดเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ stat ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น stat ที่ยังไม่ชัวร์นะครับ อย่าเพิ่งอัพตามผมนะครับ อันนี้ผมอัพมั่วๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง skill นะครับ จากหมวกของ Temporal Circlet ก่อนนะฮะ เราเริ่ม damage เลยนะครับ นี่แบบยังไม่ใช้ Magnum Blade นะฮะ นี่ครับ ใช้ Magnum Blade นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นนะฮะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหมวกมังกรแดงนะครับ Red Baby Dragon <laughs> โอเค เดี๋ยวลองเลยนะฮะ เจ็ดแสนนะครับ Magnum Blade ก็ไปที่ เก้าแสนห้า นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองมาเทียบ damage กันดูนะครับ อันนี้ของ Red Baby Dragon นะฮะ ตอนที่ยังไม่ใช้ Magnum Blade อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ พอใช้ Magnum Blade แล้วจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ สำหรับหมวกมังกรแดงนะฮะ ส่วนของหมวก Temporal นะครับ จะอยู่ที่ล้านสามเมื่อกด Magnum Blade นะครับ ตอนยังไม่กด Magnum Blade จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ ตามนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ทางผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปต่อไป คอมเมนต์มาที่ด้านล่างด้วยนะครับ สวัสดีครับ